ถามก่อน
นี่ครับโอ้ตอนนี้อยู่เนินหมูตะเวลา
ครับ
กี่โมงวะ
นี่บัวอยู่ไหม
แม็กบวยหน่อยดิ
กี่โมงวะ19:07
ทุ่ม7 นาที
โอเคทุ่ม 7 นาทีฉายหมูตะหน่อยครับ ฝนตกนะครับวันนี้ตกทั้งวันครับตั้งแต่เนินแรกเลยโอ้โห
เรื่องชิบหาย
ลื่นมากครับ
จับดินให้ดูจับดินให้ดู
แล้วไม่ค่อยติดล้อเท่าไหร่
นี่
ไม่ค่อยติดล้อนะ
นิดเดียวเอง
ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ
รีบมากันนะครับก่อนที่เขาจะปิด
ก็ เชือกตลอดนะครับวินตลอดครับวันนี้มา6ลำครับ hooligan ครับ
ครบ6ลำครับ
สนุกครับมาหน้าฝนครับมาเลยครับ ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ไม่ยากครับไม่ยาก
จริงๆนี่ครับ
ง่ายง่าย ไม่มีอะไร
ใครมีอะไรมาแบ่งกันแดกหน่อยตอนนี้ไม่มีอะไรแดกแล้ว
น้ำเกลือแร่ก็แดก
จะแดกแขนตัวเองแล้วครับ มีเนี่ยครับลูกอมครับ เดี๋ยวเราไปรอกินน้ำฝนครับเป็นไงครับ
ยังไงผู้ได้ชมผ่านนี่ไลฟ์ปะไม่ใช่ไลฟ์ใช่
โอ้โหสัญญาณที่ไหนมาไล่ล่ะครับ คุณนกนะฮะคุณนกคุณเอกคุณน็อต
ชมคลิปนี้
ครับผม
คุณก๊อฟผม
ครับ
แม็กกี้พี่ศักดิ์ครับหลับไปแล้ว
ฝากหลับไปแล้วหลับไปแล้วครับ
ครบแล้วครับครบ
จะมีเจ็ดนะ
หกคนครับ6 คน
เฮ้ยไอ มี power bank ได้ไหม
นะฮะ ก็อันนี้อุบิเหตุเสียเวลาไปร่วมประมาณ3 ชั่วโมงรอ รถพี่เอก ปั๊มน้ำแตกนะครับเราใช้ epoxy อุดไว้แล้วตอนนี้ใช้ได้ ดูนิดนึง พี่เอกปั๊มน้ำแตกนะตอนนี้ผมสะกดไว้ด้วยมีรูปเด็กน้อยแปะไว้อยู่น่ารักนะ แล้วก็ดิสหลังไม่มีนะครับ ดิสหลังหายนะครับ
เทพมากขับไม่มีดิส
เพราะว่าแตกนะฮะตัดออกไปแล้วนะครับ
ง่ายง่าย
ก็ พี่เอกนี่เขาเรียกว่ามือใหม่ใจถึงโอเคครับสมาชิก hooligan คนนี้เลย
คือง่ายๆครับผมไม่มีอะไรใช้เบรกหลังทำไมอ่ะก็เห็นมากันเยอะแยะ
ครับผม
มากันเยอะแยะกูว่าแล้ว
เดี๋ยวรู้เลย หน้าฝนครับมาครับสนุกครับ ก่อนที่เขาจะปิดนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลา สองทุ่ม50นะฮะ เราขึ้นมาตั้งแต่9 โมงนะครับ ฝนตกนะครับทางเปียก บ่อวีนะครับ ตอนนี้เลย ขึ้นเนินหมูตามาแล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่โค้งนะ โอเคครับคุณน็อตครับ
โอเคครับ
โอเคครับอันนี้ก็ใช้เชือกมาตลอดทางนะครับ สนุกครับมันดีครับ 1 2 3โอ้ยไอ้รถจะเป็นอะไรขนาดนั้น
เกียร์ว่างเกียร์ว่าง
1 2 3
เวนกรรม
ดึงล็อก
เดี๋ยวว่าง
หลับ
ทำไมรถ
มีแต่ ไป ตกเขา ตกเขา ตกเขาตกเขา คิงลูกชิ้นปลาใครลูกชิ้นปลาน็อต
ยังไม่มาช่วย
เมื่อกี้ก็หงายท้องทุกคนโอ้มาตาฟัก แงดน้ำน็อต เงี้ยเงี้ยนะครับ ยิกยิกยิกอยู่5 นาทีแล้วไม่ไปไหนแล้ว กับพี่ศักดิ์สองคน ยิกยิกยิก ยิกยิก ยิกยิกก็ไม่ไปครับ วันนี้ลื่นกว่าวันนั้น เพราะ ฝนตกนะฮะ ไม่ไปครับยิกยิกครับยิกยิก